สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ ผู้ใดน้อพี่น้องนะครับ สิฟ้องนะครับ สิฟ้องคนอื่น แต่ว่าบ่มีเงินครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ระดมทุนผ่านกลุ่มปิดครับพี่น้องนะครับ เพื่อสิหาเงินเนี่ยมาเป็นค่าทนายนะครับพี่น้อง ล่าสุดนะครับ แม่นิกกี้ ชีเสิร์ฟครับ เพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้นะครับพี่น้อง FC ก็ตกตะลึงนะครับ เอ้า มีแบบซี้อยู่ติ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แม่นิกกี้ก็โพสต์แบบนี้นะ บอกว่าถ้าจะฟ้องใครยังต้องเปิดระดมทุนนะครับ ระดมทุนจากด้อม แนะนำให้จุดธูปฟ้องศาลพระภูมิ หรือศาลตายายค่ะ ค่าหัวหมูน้ำแดงน่าจะถูกกว่าค่าทนาย ป๊าด พี่น้องครับ นิกกี้นะครับ เพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้ครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดน้อครับพี่น้องนะครับ บ่มีเงินฟ้อง บ่มีเงินจ่ายค่าทนายนะครับ ต้องเอาเงินจากด้อมเนี่ย กลุ่มปิดเนี่ย มาเป็นค่าทนายครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับทุกท่านนะครับ ล่าสุดหลังจากโพสต์ไปนะครับ แม่นิกกี้ลาวก็โพสต์คอมเมนต์อีกรอบหนึ่งแบบซี้นะครับ บอกว่า หรือจะไปศาลไคฟงเปาบุ้นจิ้นก็แล้วแต่ค่ะนะครับ แล้วก็โพสต์อีกนะครับ บอกว่าไปถูกไหมคะ หรือจะให้บอกทาง ป๊าด ทุกท่านนะครับ FC ก็เข้าไปคอมเมนต์นะเยอะมากนะครับ บางคนก็บอกแบบซี้นะครับ บอกว่าอันนี้หนูชอบหัวเราะนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าตอนที่ลูกเพจเขาถูกฟ้องบ้าง พวกเขาจะระดมทุนช่วยลูกเพจกลับไหม ป๊าด พี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่าค่าหัวหมูน้ำแดงอาจจะต้องโพสต์ขอรับบริจาคค่ะนะครับ ป๊าด อีกคนหนึ่งก็บอกว่ากระจอกแท้นะครับ บางคนก็บอกว่าสมเพชเวทนานะครับ ส่วน FC ท่านหนึ่งก็บอกว่าเรียนเชิญหมอปลาทำพิธีทุบศาลก่อนสั่นนะครับ แล้วก็หัวเราะนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าแม่ก็ช่างคิดได้เนาะนะครับ บางคนก็บอกว่าทำไมทุกวันนี้รู้สึกมีแต่เรื่องซังนะครับ น่าสมเพชเด้ ป๊าด พี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่า ขออนุญาตค่ะ ขอให้ข้อยหัวเราะซะเถอะ แม่นิกกี้คิดได้ยังไงเนาะนะครับ บางคนก็บอกว่าอายเนาะ ไหนบอกมีคนช่วย มีแต่คนรวยนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่แม่นิกกี้โพสต์มาแบบนี้ FC หลายคนหลายท่าน บางคนก็หัวเราะ บางคนก็บอกว่า โอ้ย เป็นแบบซี้ก็มีติ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ อันนี้เราบ่ได้เอ่ยชื่อครับพี่น้องนะครับ อย่าเอ่ยชื่อเด้อนะครับ เราบ่ได้ว่าผู้ใดดอกพี่น้อง เราโพสต์ของเราซื่อๆนั่นล่ะ หรือว่า ว่าใครหรือเปล่านี่ก็บ่แน่ใจครับพี่น้อง ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ